อ๋อ
บ่เข้าใจ อืม
หาบ่ฮู้ภาษาเจ้า
บ่ฮู้ภาษาเฮาพี่น้องเอ้ย <laughs> ผัวก็มีแต่ยิ้มอย่างเดียวอีหยังแหละในกระสอบน่ะอีหยังน่ะ
เขา
ข้าวสารบ่
เออ
เออเบิดเท่านั้นบ่ข้าวในเฮือนน่ะ
หมดเท่านั้น
กะว่ากุ้มจักมื้อข้าวซำน่ะ
แล้วก็มือสองมือ
สองมื้อเก็บเงินหมด
สองสองมื้อ
อืม
อ่าหมดแล้วไปเอาอยู่ไสอีกบัดนี้
พอ
ฮะ
พอ
ไปขอ
เออ
หมดแล้วไปขอพี่น้องเอ้ย อ่าคันบ่มีข้าวกินก็จำเป็นได้ไปขอในเมือง ขอนำพี่น้องผู้ใดมีก็แบ่งให้กันผู้ใดบ่มีก็บ่ได้แบ่งพี่น้องเอ้ย น่าลงเนาะ
จิ๊ว
อืม อีตนลูกเราพี่น้องเอ้ยผู้น้อยนี่อีตนอยู่ ลูกเรานี่ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย เสื้อผ้าหน้าแพรก็บ่ได้มี บ่ได้มีเลยพี่น้องเอ้ยเครื่องของอิหยังก็บ่ได้มี อ่า กับสบายดีนะบ่าวนะสาวพ่อลุงแม่ป้าเบิดทุกคู่ทุกคนหมดทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งเฮือนหลังหนึงที่เราเคยมาแต่ดนแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าเฮือนเราก็ค่อนข้างว่าน้อยแต่กี้ ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้องเป็นจังไดไปเบิ่งนำกัน อันนี้เป็นลำธารที่ว่าชาวน้ำชาวบ้านเขาเจ้ามาอาบน้ำเด้น้ำกินน้ำใช้ก็เอาอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยน้ำอาบก็เอาอยู่นี่แหละ นี่เฮือนชานเพิ่น หลังนี่ พี่น้องเอ้ย หลังน้อยๆนี่ทางหน้านี่ โอ้ย อยู่บ่สองผัวเมียนี่พี่น้องเอ้ย นี่แหละเฮือนเรา ขึ้นก่อนคือสิบ่ฮักติเนาะ คันฮักนี่ก็ได้ช็อตเด็ดเลยแหละข่อยนี่ โอ้ สองผัวเมียเพิ่นโอ้ยมุดเข้าเฮือนเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องเอ้ยเข้ามาตากล้องเฮาเข้ามา นั่งก่อน อ่ะสบายดีพี่น้องนะสบายดี
สบายดี
อ่าไผสองผัวเมียนี่ไผเว้าภาษาลาวเป็นกว่ากันนี่ ผัวหรือเมีย
มาตั้งแล้วมาตั้ง
ชะเล
ไล่อะนะ
ชะเล ชะเล ไม่ใช่ว่าชะลีเฮาพี่น้องเอ้ย คนแปลภาษากะ
ไล่อะ
ผู้น่ะก็เว้าเป็นอยู่ผัวนะพี่น้องครับเป็นคนที่ว่า อ่าบ่ค่อยเว้าปานใดพี่น้องเว้าน้อย เงินซ่านเพิ่นก็ได้นี่แหละลูกเต้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย ลูกสองคนแน่นอนเจ้าเนาะ
สองคน
อืม
คนหนึ่งตาย
คนหนึ่งตายแล้ว
ตายแล้ว
ฮะ
ตาย
ยังสองคนนะคนหนึ่งตาย
ตายแต่โดนแล้ว
แต่โดน ซ้ำนี่
อืม ชำนี่ละตาย เป็นหยังเป็นหยังคือตาย
ตาย
ใคร
ตายเป็นใคร
บ่ได้พาไปหาหมอบ่
เพราะเฮาบ่มีเงิน อยู่เฮือนตายอยู่เฮือนนี่เฮาบ่มีเงินไปไปหาหมอ
โอ้ลูกเราบ่อันนี้นะพี่น้องบ่มีเงินไปหาหมอเลยตายอืมอืมตายอยู่นี่รถบ่
ตายอยู่เฮือนนี่
อืมแฮ่แฮ่อืมโอ้คือแม่แล้วเนาะมีอันแม่มีขี้แมงวันข้างนี้เออแม่มีข้างนี้ลูกมีข้างนี้คือกันเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> กินข้าวแล้วบ่นี่พาลูกกินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
ได้ยังกินข้าว
กินกับข้าวบ่มีอาหาร
กินแต่ข้าวซื่อๆชื่อจังไดนี่ชื่อลูกจังไดนี่บอกพี่น้องเพิ่นแหน่
ไอ้บอน
อบนผู้นั้นได้จ้ะ
อืม ไอ้คอน
ไอคอน
เออ
อ๋ออืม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 กำลังดื้อพี่น้องเอ้ยกำลังเล่นชื่อแม่นี่ชื่ออะไรบอกบอกเพิ่นแหน่
ไอ้ยวด
อายวดอายวด <laughs> หัวอีกผัวกับพี่น้องเอ้ยชื่อผัวนี่ชื่อได้ชื่อผัวนี่
อะดอน
อาดอนอืมเอ้าลูกเพิ่นไงพี่น้องเอ้ย
<laughs> เดินกะ
อืม หยอกพี่น้องหยอกดีขนาดหยอกคือหยอกเล็กน้อยหยอกตากล้องเฮาแต่ก็ว่าเห็นพี่น้องเบิ่งเนี่ยเพิ่นหยอกไปจักอืมพี่น้องเอ้ยได้ช่างกะสีมาใช้ใช้นี่ซื้อเอาบ่ซื้อเท่าไรช่างกะสีนี่
แค่
หกแสนยังลูกหึซื้อหกแสนตะกี้มาเฮือนเรามุงหญ้าพี่น้องอ่ามุงสังกะสีเดี๋ยวนี้ก็แต่ว่าเฮือนซ่านก็อยากอยากคุอยากฮักคือเก่าอ่าบ่ได้ไปมีเฮ็ดงานบ่บ่ได้พากันเฮ็ดงานบ่บ่มีงานเฮ็ดบ่
บ่มีงาน
เขาบ่ได้จ้างบ่งานจีนกะ
ก็เดี๋ยวนี้ยังทางให้
อืม บ่มี
ยังทางให้อืมทางกว้างบ่ให้ปีนี้เฮ็ดให้หลายบ่
ผู้เดียวเฮ็ด
ผู้เดียวเฮ็ดเมียข้าวลูกน้อย
บ่มีไผเอาลูกเฮา
อืม
เฮาอยู่เฮือน
อ่าเบิ่งไม้มันปิ่นเข้าในเบิ่งเด้อเรื่องเฮาสิใส่ไม้ใหม่เอออ่าคือเล่านี่ก็อยู่พี่ก็สวนผักสวนหญ้าบ่ได้ปลูกบ่ปลูกอยู่บ่ผักฮะ
จักบ่มีวันเฮ็ด
บ่มีบ่เฮ็ดกินข้าวแล้วบ่เบิ่งเว้าคือค่อยๆหนึ่ง <laughs> คือบ่ทันกินข้าวพี่น้องเอ้ย
กินแล้ว
เออ
กินแล้วเขา
กินแล้วเนาะอืมๆใช้ผ้าห่มจ้ะผ้าห่มหมดแล้วผ้าห่มน่ะในเฮือนเพิ่นนี่ผ้าห่มพื้นเดียวบ่จักนี่ต้ม
นี่ผ้าห่ม
ตุ่มนำกันจักคนนี่เบิดเฮือนเลย
เอ้ผู้หนึ่ง
เออผ้าห่มนำพื้นพี่น้องเอ้ยอ่าตุ่มนำกันเบิดเฮือนสภานับ
หมอนก็บ่มี
หมอนก็บ่มี
ผ้าห่มก็บ่มีนอนสะเดานอนหนาว
อืมนอนหนาวเว้าก็เว้าแบบเป็นแน่บ่เป็นแน่เลยพี่น้องเอ้ยนี่แหละบ่อนเราดังไผอยู่ในเฮือนนี่แหละหม้อแหกแต่กระโปงก็บ่ได้หลายเด้นำสองสามอันในเฮือนเรานี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
แต่ว่าเขาเจ้าหลักๆก็บ่มีเวียกเฮ็ดแล้วก็บ่มีความรู้แน่พี่น้องเอ้ยความรู้เขาเจ้าก็มีบ่หลายก็บ่แม่นว่าเว้าประมาทเขาเจ้าดอกข้อยก็บ่ได้ฉลาดดอกพี่น้องแต่ว่าอ่าแถวนี้เขาเจ้าจะอยู่เฮ็ดไร่เฮ็ดหยังแล้วก็กินไปวันๆซื่อๆแต่ว่าเวียกเฮ็ดงานทำก็บ่มีพี่น้องเอ้ยคันว่าปลูกผักปลูกหญ้าก็ปลูกมะเพ็ดมะเขือพอแต่ได้กินนั่นแหละมักตอกมักแตงนี่ก็ต้องได้ซื้อเด้อพี่น้องในมันจังจังปลูกได้มักแตงคันบ่ซื้อนี่มันบ่เป็นหนาวบ่ฮะ
หนาวแล้ว <laughs> เหนื่อยครับ
หนาว
บ่มีเสื้อกันยาวบ่บ่พากันมีเสื้อกันยาวบ่
บ่บ่มี
อ่าตั้งแต่ข้อยมาตั้งแต่ทำอิฐพี่น้องเอ้ยกับตอนนี้ก็ยังคือเก่ายังเว้าภาษาลาวบ่เป็นคือเก่าอ่า
บ่เป็น
ยังบ่เป็น
บ่เป็นกับชาวลาว
บ่เป็นภาษาลาวเนาะนี่แหละลูกเราพี่น้องเอ้ยอ่าผู้น้อยนี่เนาะผู้หนึ่งเสียแล้วพี่น้องเอ้ยผู้นี้คือมักยั่วแต่ผู้นี้ลูกเจ้านี่อารมณ์ดีเว้ยพี่น้อง <laughs> ลูกเพิ่น
คู่นะ
สิเอาอีกบ่ผู้หนึ่งได้ผู้เดียวได้สองคนนี่พอบ่
พอ
เลี้ยงบ่กุ้มแล้วเนาะ
บ่มีไผเอา
บ่มีไผเอา
ข้าวกินก็บ่มีผู้เดียวเฮ็ด
อืมอิหยังลูกอิหยังหึอืมหยอกได้ฮู้จักพี่น้องฮู้จักหยอกได้ลูกเพิ่นนี่ <laughs> เบิ่งจับมือ Billy พี่น้องเอ้ยทางให้บ่ปีนี้
ครับ
ทางให้เพิ่มอยู่บ่บ่ได้เฮ็ดปลูกมันต้นนำเขาเจ้าบ่
บ่มีว่าสิชวนเฮ็ด
บ่มีดิน
อืม
ดินแถวนี้เด้อแถวนี้ใกล้ๆแถวป่านี่เขาบ่ให้เฮ็ดบ่
ดินเขาเขาบ่ให้
ดินเขาเออแบบว่าดินดินเขาเจ้าจับจองนะพี่น้องแล้วเราอยากปลูกดูทำกินก็บ่มีดินดินเขาดินเจ้าเองเลยจะไปทางไหนหมดดินเจ้า
มีเขา
บ่เอ้ย
บ่มีดิน
ทางบ่มีทางบ่เฮ็ดเฮ็ดไรล่ะ
อืม
มีทางรถ
บ่มีทางรถป้าเฮือนเรานี่ก็ใครแน่พี่น้องเอ้ยแต่พุ่นมาเฮามาแต่กี้เพิ่นเฮือนเราอยากรู้ออกหมดแต่อันนี้ก็มาก็ใครแน่เพราะว่าหลังคาเราก็เปลี่ยนใหม่พี่น้องเอ้ยหลังคาเปลี่ยนใหม่แต่ว่าเรื่องอ่าเฮือนชาตินี่ก็ยังบ่ได้มีอิหยังเลยเครื่องอยู่เครื่องกินก็มีแต่ซ้ำพี่น้องเห็นนี่แหละเฮือนเพิ่นสองผัวเมียนี่บ่แม่นว่าเพิ่นบ่อยากเว้าพี่น้องเพิ่นอ่าเว้าภาษาเฮาบ่เป็นแต่ว่าคันคนแถวในเมืองแคมทางเฮาไปถ่ายคลิปนะเขาเจ้าจะเว้าเป็นรู้จักเจ้าจักโดยแต่ว่าคือสองผัวเมียนี่ก็เพิ่นก็บ่รู้จักพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหนึ่งมาก็เขาเจ้าบ่ค่อยสื่อสารกับคนในเมืองคือแต่เฮาปานใดโดนๆแต่เฮาจังสิเข้ามาโดนๆเขาเจ้าจังได้เว้ากับคนในเมืองแน่นอนหนึ่งบ่หนาวบ่มีมีบ่เสื้อกันยาวลูก
บ่บ่มี
บ่มีซ้ำอิหยังลูกอิหยัง
หนาว
หนาวบ่ชะแงดบ่ อืมเอาเอาเอาอ่าจักนาทีแล้วเลยเออเอามื้อนี้นะบ่าวมาบ่ได้มีเครื่องมาฝากเด้อว่าสิมาถ่ายคลิปเจ้าแหละอ่าทั้งพ่อทั้งแม่ก็ยังเว้าภาษาลาวบ่เป็นคือเก่าพี่น้องเอ้ยข่อยผู้เอาผู้แปลมานำก็จักไปทางใดล่ะผู้แปลภาษาข่อยก็เสียแล้วพี่น้องบ่าวเชอรี่ <laughs> อ่าลาวนี่เว้าบ่เป็นพี่น้องเอ้ย Billy ก็อยากถามหลายอย่างอยู่แต่ว่าเขาเจ้าก็คือเฮาเห็นนี่แหละอ่าเว้าอ้ำๆอื้อๆบ่แม่นเขาเจ้าบ่อยากเว้านำเด้เขาเจ้าอยากเว้านำเฮาแต่ว่าภาษาที่เฮาสื่อสารกันน่ะมันมันบ่เข้าใจกันพี่น้องเขาเจ้าก็คนลาวคือกันนี่แหละต่างแต่ว่าเขาเจ้าจะเป็นคนลาวชนเผ่าอ่าแล้วเขาเจ้าอยู่ตามภูตามอ่าตามป่าตามดอยจังซี่นะและภาษาสำเนียงที่เฮาเว้าก็บ่คือกันอ่าเข้าใจอยู่บ่ข้อยเว้านี่เข้าใจอยู่บ่ฮู้บ่
<laughs> บ่
บ่เข้าใจอืม
เฮาบ่ฮู้ภาษาเจ้า
บ่ฮู้ภาษาเฮาพี่น้องเอ้ย <laughs> ผัวก็มีแต่ยิ้มอย่างเดียวอีหยังแหละในกระสอบน่ะอีหยังน่ะ
เขา
ข้าวสารบ่
อ่ะ
เออเบิดเท่านั้นบ่ข้าวในเฮือนน่ะ
หมดเท่านั้น
กะว่ากุ้มจักมื้อข้าวส่ำน่ะ
เออเป็นมือสองมือเห็น
สองมื้อเก็บหมด
สองสองมื้อ
อืม
อ่าหมดแล้วไปเอาอยู่ไสอีกบัดนี้
พอ
ฮะ
พอ
ไปขอ
เออ
หมดแล้วไปขอพี่น้องเอ้ยอ่าคันบ่มีข้าวกินก็จำเป็นได้ไปขอในเมืองขอนำพี่น้องผู้ใดมีก็แบ่งให้กันผู้ใดบ่มีก็บ่ได้แบ่งพี่น้องเอ้ยนั่นลงเนาะ
จิ้วจิ้ว
อืมอีตนลูกเราพี่น้องเอ้ยผู้น้อยนี่อีตนอยู่ลูกเรานี่ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยเสื้อผ้าหน้าแพรก็บ่ได้มีบ่ได้มีเลยพี่น้องเอ้ยเครื่องของอิหยังก็บ่ได้มีอ่าอืมนอนนี่พากันกางมุ้งอยู่บ่เจ้านอน
บ่
บ่มีซ้ำมุ้งกะ
บ่มีมุง
เสื้อปูนอนก็ยังบ่มีพี่น้องเอ้ยมีแต่ผ้าผ้าห่มอิหยังนี่แหละดำพื้นดำไดบ่ได้มีอิหยังเลยพี่น้องเอ้ยเฮือนเรานี่ <laughs> อวยกล้องให้พี่น้องเบิ่งแหน่หลังนี้น้อยหนึ่งบ่ได้มีอิหยังเลยพี่น้องเอ้ยอ่าอันนี้เป็นเฮือนอยู่ได้บ่แม่นเถียงนานะพี่น้องอันนี้เป็นเฮือนอยู่เขาเจ้าอ่ามื้อนี้ก็มาก็คือเก่าเราก็เว้าภาษาบ่เป็นแต่ว่า Billy ก็อยากมาถ่ายคลิปบางเทื่อมีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะเห็นคลิปนี้เพิ่นได้ช่วยเหลือทางด้านอ่าข้าวน้ำซ้ำปลาอย่างน้อยเสื้อผ้าหน้าแพรเขาเจ้านะพอเขาเจ้าได้มีใส่พี่น้องเอ้ยอ่ะเฮียนเว้าภาษาลาวเด้อเที่ยหน้าข้อยสิมาอีกเด้อหาเว้าให้เป็นเด้อเวลาข้อยถามเด้อ
โดย
เออถามมีข้าวกินข้าวแล้วบ่ยังสินะให้ตอบให้ได้เด้ออันนี้ยังเว้าบ่เป็นจะพี่น้อง Billy กับผู้สิถามกับผู้แนวสิถามคือกันอ่ามีแต่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะตามความเป็นจริงนี่แหละถ่ายให้เบิ่งนำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย
จะห้ามมาใต้เสียงมัน
มาพี่มาเอาไม้หันดาเบามา เอาข้าจักก็สิได้ขอลาตัวส่ำนี้ก่อนพี่น้องผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำน้าบ่าวน้าสาวพ่อลุงแม่ป้าเบิดสุผู้สุคนหลายๆนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ Billy ก็ต้องจบเพียงส่ำนี้พี่น้องเนาะอ่ามีแต่ว่าเรื่อง เฮือนเรื่องซ่านเพิ่นนี่ก็เป็นไปได้กันมีผู้ใหญ่เพิ่นใจบุญเพิ่นอยากช่วยเนาะถือว่าให้ Billy เป็นสะพานบุญให้ Billy ก็ยินดีเสมอพี่น้องเนาะอ่าสบายดีเพิ่นเอ้ยสบายดีเพิ่นเอ้ยสบายดี